สวัสดีครับ วันนี้อยากจะพาพี่น้องไปชมงานที่เขาจัดที่ City Link นะครับ ซึ่งสถานที่ City Link อันนี้อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งอยู่ในเส้นถนนสุรนารีสองครับ ก่อนที่จะออกไปทางบายพาสนะครับ งานนี้มาจัดได้ประมาณวันสองวันละ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากมีเวลาเลยนะครับ ตอนช่วงตอนเย็นก็ ไปกับพี่น้องนะครับ เดินไปดูนะครับ ก็เลยอยากจะพาพี่น้องมาดูภาพบรรยากาศด้วยนะครับ ไปดูพร้อมไปกับผมเลยนะครับ ซึ่งในงานนี้ก็เราจะพบได้ว่ามีกิจกรรมการเล่น มีเครื่องเล่นต่างๆมากมายครับ ที่ทำให้เด็กๆกับผู้ใหญ่ก็ชอบนะ เอ่อ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าท้าทายดีสำหรับเด็กๆนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปในงานก็ เอ่อ ค่าทะเบียน เขาเรียกว่าค่าอะไร ค่าเข้านะ เป็นคนละสิบห้าบาทนะเข้าไป แล้วก็ถ้าเราเข้าไปเล่นข้างในก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ มีทั้ง ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะ เครื่องเล่นแต่ละอย่างก็จะมีราคาที่ต่างกันไปนะครับ แล้วก็ในตรงนี้อันนี้จะเป็นในส่วนในสนามอันนี้แบบ เอ่อ ตัวคันโยกนะครับ ซึ่งทำให้ผู้ที่เล่นก็รู้สึกกิ๊กกักมากนะ คนก็ชอบนะครับ ชอบแล้วก็มีคนรอต่อคิวเพียบนะครับใน เอ่อ เครื่องเล่นอันนี้นะครับ แล้วก็ในตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ สไลเดอร์ครับ เด็กๆก็จะขึ้นไปเล่นบนสไลเดอร์ลงมานะ แล้วก็จะสไลด์ลงมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสัตว์น้ำ มีนกด้วยนะ เครื่องอันนี้จะเป็นเครื่องปลาหมึกนะครับ เอ่อ ถ้าเขาเปิดเครื่องก็จะเขย่านะครับ จะเขย่าก็จะทำให้เด็กๆที่อยู่ในข้างในหรือคนที่อยู่ในข้างในก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นคล้ายๆกับรถนะครับ จะเข้าไปในถ้ำแล้วก็ออกมานะครับ ในเครื่องอันนี้ นะ หลายคนก็จะไปนั่งเล่นแล้วก็พาลูกหลานไปเล่นนะครับ แล้วจะมีทั้งรถไฟรางด้วยนะครับ รถไฟรางก็จะวิ่งใช้ความเร็วในระดับหนึ่งครับ พอประมาณที่ทำให้ ทำให้ทุกคนตื่นเต้นได้นะ หลายคนก็จะชอบ แล้วก็ไปเล่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลนะครับ เปลอันนี้ เอ่อ เมื่อคนเข้าไปครบตามที่นั่งแล้วก็ เอ่อ คนที่ดูแลในตรงนี้ก็จะเปิดเครื่องแล้วก็เปลก็จะขยับไปมานะครับ จะขยับไปมานะครับ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ เอ่อ น่าตื่นใจสำหรับหลายๆคนมากนะ เด็กๆหลายคนก็ร้องนะ ติดการจับแน่นนะ จริงก็ต้องจับแน่นๆนะ เพราะอุปกรณ์พวกนี้ก็ต้องเมื่อเราขึ้นไปเล่นก็ต้องเซฟตัวด้วย นี่ก็จะเป็นผักนะครับ <coughs> ผักอันนี้ก็จะขยับตัวเมื่อทุกคนเข้าไปนั่ง จะดูซิว่าจะมีใครที่สามารถนั่งอยู่กับที่ได้บ้างนะ แต่ก็ดูแล้วมีน้อยครับ ถ้าใครก็ตามที่ขึ้นไปนั่งผักอันนี้ ถ้าผักอันนี้เริ่มขยับเริ่มขยับเนี่ย หลายคนก็จะเริ่มจับอะไรไม่อยู่ ก็จะร่วงลงมา อยู่ใต้ผักนะครับ อยู่ใต้เก้าอี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสว่างนะครับ เป็น ซึ่ง ถ้าเราได้ขึ้นไปแล้วจากนี้เราจะลงข้างล่างนะครับ เราจะเห็นภาพได้กว้างมากนะเราเห็นภาพข้างล่างเกี่ยวกับงานต่างๆเราเห็นได้ชัดเจนเลยแล้วก็มากไปกว่านั้นซึ่งเราจะเห็นพื้นที่ที่สูงก็คือว่าพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อที่ออยบอกอะที่เนี่ยเหรอ
เราจะเห็นภาพพื้นที่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้พี่น้องได้ชมกันนะครับซึ่งผมอยู่ไกลขึ้นไปข้างบนนี้
เหมือนกับที่เอเชียทีคอะ
ขึ้นไปข้างบนนี้แล้วก็ถ่ายภาพให้กับพี่น้องชมกันนะครับ ก็จะเป็นภาพมากมาย ที่ถ่ายลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับถ่ายจากข้างบนลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะให้ไม่เพียงแค่พี่น้องได้เห็นข้างล่างที่ผมถ่ายภาพข้างล่างเท่านั้น แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นจากข้างบนลงมาข้างล่างด้วย ซึ่ง มีผู้ปกครองพาลูกมา แล้วก็บางคนก็มาเดินเล่นมาหิวมีอาหารกินเพียบครับ เราสามารถหาซื้อกินอะไรตรงนี้ก่อนกลับได้อยู่ นะครับ มีอาหารต่างๆมากมาย แล้วก็นี่ก็จะเป็นถนนเส้นนี้เขาจะเรียกว่าถนนบายพาสนะครับ ซึ่งตัดจากสวนสัตว์แล้วก็ไปออกที่ขอนแก่นได้เส้นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มต่างๆนะ ซุ้มของเครื่องเล่น ซุ้มของเครื่องขาย ขายพวกอาหารตามสั่งต่างๆ ก็จะมีตรงนี้เพียบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งจังหวัดนี้จะเป็นพื้นที่ราบครับ พื้นที่ราบแล้วก็จะมีพื้นที่ราบสูงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นภาพในลักษณะเช่นนี้บ่อยครั้งก็เมื่อฝนตกก็บางที่ก็มีน้ำท่วมด้วย นะครับ พี่น้องสำหรับพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนี้ก็น่าจะรู้ ถ้ามีพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดนี้ก็ช่วยเม้นหน่อยนะครับ ช่วยบอกหน่อยว่าอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็อยู่ที่ไหนนะ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดที่เคยมาก็สามารถเม้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เคยมาแล้วก็มาที่ไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเม้นได้นะครับ ซึ่งก็ เล่น เดินเล่นนะครับ เดินเที่ยวเล่นก็จนค่ำนะครับ จนค่ำแล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะกลับแล้ว ก็ถ่ายภาพบรรยากาศอีกนิดนึงให้พี่น้องได้ดูนะ สำหรับพี่น้องที่ไม่มีโอกาสได้มาก็ได้ชมไปพร้อมๆไปกับผมแล้วกันนะครับ ถือว่าผมพาพี่น้องพาพี่น้องชมไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็มานะครับ ก็เป็น งานงานหนึ่งที่สนุกนะ สร้างความสนุกจริงๆงานนี้ก็ในหลายจังหวัดก็มีนะครับ เช่นงานวัดงานอะไรก็มีนะครับ นี่ก็เป็นภาพสุดท้ายที่ถ่ายจากมุมที่ระยะไกลนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะครับ